นเนี่ยมีสาระความรู้และมีความหมายมากต่อความสำเร็จข้อเก้าฝึกทำ ท่านเป็นผู้นำการอบรมเป็นผู้นำการจัด House Meeting นะครับทุกสัปดาห์ทำให้ได้ครับ ต่อไปเป็นข้อสิบ ข้าพเจ้าจะโทรศัพท์คุยกับ upline ในเรื่องงานอย่างน้อย วันละหนึ่งครั้งทุกวันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านอยากสำเร็จอย่ากลัวครูอย่าอายครูครับ ปรึกษางานกับ upline อย่างน้อยได้กำลังใจ ได้ปรึกษางานว่าทำวันนี้ทำอะไรไปผิดไหมถูกไหม โทรหานะครับ เพราะว่า upline ท่านเนี่ยมี downline หลายคน อาจจะโฟกัสไม่ถูกว่าใครอยากเอาจริงเอาจังแต่การที่คุณโทรหา upline ท่าน ทุกวันบ่อยๆเนี่ยนะครับ มันเป็นการสื่อว่าเฮ้ยผมเอาจริงนะ upline เราเอาจริงนะบอก upline เลยครับ upline ผมอยากสำเร็จต้องทำอะไรบ้างวันนี้ผมทำตรงนี้มาเนี่ยต้องแก้ไขอะไรบ้างเพิ่มอะไรบ้างโทรหาทุกวันแบบนี้ครับ คุณก็จะมีที่ปรึกษาที่ดีไม่ใช่ upline ไปช่วยหน่อย upline อันนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ คุณไปทำเองแล้วเก็บรายละเอียดมา ปรึกษา upline ให้เขาขัดเกลาว่าตรงไหนต้องเพิ่ม ตรงไหนต้องแก้ ตรงไหนต้องเปลี่ยนตรงไหนดีอยู่แล้วเสริมอะไร นะครับปรึกษาก่อนไปทำต้องวางแผนอะไรบ้างเนี่ยคือเป็นนักรบที่ดี เป็นผู้นำที่ดีออกไปทำเองแต่ภายใต้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดของ upline คุณ นะครับ คุณจะได้ทุกอย่างจาก upline ที่ปรึกษาถ้าคุณเป็นคนเอาจริงสำเร็จและคุณจะเก่งวันเก่งคืน ทำงานทุกวันปรึกษาทุกวัน ทำงาน <coughs> ทุกวันปรึกษาทุกวัน upline จะได้รู้ว่าคุณเป็นตัวจริงเพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้สรรพกำลังความรู้ความสามารถทุกอย่างที่ upline มีก็จะทุ่มเทมาช่วยคุณ ก็จะสำเร็จง่ายกว่าคนอื่นเขานะครับใช้ upline ให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่ลากให้ไปช่วยทำงานแต่ให้ upline เป็นที่ปรึกษา ออกไปทำงานเองเพราะ <coughs> การออกทำงานเองคุณจะได้สิ่งที่ไม่มีใครสามารถขโมยจากคุณไปได้คือทักษะ skill ประสบการณ์ในการทำงาน ถ้าคุณให้ upline ไปทำงาน upline ก็เก่งนะครับคุณไม่เก่ง คุณต้องทำงานเอง คุณจะได้เก่งเองแต่ภายใต้ความปรึกษาอย่างใกล้ชิดของ upline อย่างนี้คือการ ทำงานที่ถูกต้องและส่งผลให้คุณสำเร็จอย่าง ชัดเจนจริงจังรวดเร็วนะครับ ข้อสิบเอ็ด ข้าพเจ้า จะทำการรักษายอด ซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ส่วนตัว เดือนละพัน พี วี ทุกเดือน เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเราต้องเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันส่งผลข้อนี้ครับการใช้ผลิตภัณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ครบพัน พี วี แต่ถ้าท่านต้องการเป็นนักธุรกิจที่มีอนาคตสดใสยิ่งใหญ่และเป็นแบบอย่างองค์กรขนาดใหญ่ที่ดี ท่านต้องคิดที่การรักษายอดพันคะแนน เพราะการรักษายอดพันคะแนนเป็นเงื่อนไข ของความสำเร็จระดับสูงทุกตำแหน่งที่ท่านต้องคิดก่อนเลยไม่ต้องคิดถึงห้าร้อยครับ หนึ่งพัน คะแนนเท่านั้น เป็นเงื่อนไขเดียวที่บริษัทขอประกันเพื่อให้ท่านมีรายได้ครบทุกข้อ ผมมานั่งคิดนะครับ ความสำเร็จระดับสูงของท่านเงินแสนเงินหลายๆแสนเงินหลายๆล้านต่อเดือนตามแผนธุรกิจเนี่ย บริษัทจะจ่ายให้ท่านทุกเดือน แบบตรงไปตรงมา มันเหมาะสมไหมครับถ้าท่านไม่ทำงานเลย ไม่เอาสินค้าของบริษัทไปโปรโมทเลย มันไม่เหมาะสมครับมันไม่สมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นท่านทำงานเล็กๆนะครับบริษัทขายตรงเครือข่ายทุกยี่ห้อ จะบังคับให้ นักธุรกิจ รักษายอดธุรกิจทุกยี่ห้อนะครับแต่เป็นสองมุมคือ ส่วนใหญ่จะให้รักษายอดกลุ่มครับต้องทำยอดขายทั้งกลุ่มเดือนหนึ่งหลายๆแสนบาท ซึ่งเป็นแผนสมัย เก่าๆเช่น Stair Step แต่ อีกแบบหนึ่งให้รักษายอดส่วนตัว เอสเซนเจอร์ เนี่ยเราเป็นธุรกิจสมัยใหม่ ไม่ให้ท่านทำภาระเยอะๆครับรักษายอดกลุ่มเดือนหลายแสน เอาแค่รักษายอดส่วนตัวพอย้ำนะฮะทุกบริษัทให้ท่านรักษายอดหมดแล้วครับถ้าท่านไม่มียอดเขาไม่จ่ายเงินท่านหรอกครับ เรารักษายอดเหมือนกันแต่เป็นยอดส่วนตัวซึ่งมันน้อยมากแค่พันคะแนนก็ตกเดือนหนึ่งสามสี่พันบาท แค่เปลี่ยนที่ซื้อของก็เกือบถึงแล้วครับถ้าเดือนไหนไม่ถึงอย่างที่บอกครับ กฎของเราคือมีลูกค้าประจำยี่สิบคน เพราะยอดของลูกค้าหรือยอดของ member จะเป็นยอดของท่านครับจะเข้ามารวมยอดท่านก็เป็นการรักษายอด อัตโนมัติเป็นการบอกให้โลกรู้ว่าท่านก็ทำงานเหมือนกันแต่ทำงานเล็กๆไม่ต้องเอาขอบของใส่ปิกอัพไปเล่ขายตามหมู่บ้านไม่ต้องแค่แนะนำคนที่รัก สามสี่ คนมีลูกค้าประจำสัก สิบยี่สิบ คนพอแล้วในโลกใบนี้ในชีวิต เอส เนเจอร์ มีลูกค้าประจำยี่สิบ คนกฎข้อนี้จะไม่มีปัญหาท่านจะทำการรักษายอดเพื่อการันตีรายได้และเป็นต้นแบบนักธุรกิจเครือข่าย เอส เนเจอร์ ที่สง่างาม หนึ่งพัน คะแนนนะครับทุกเดือน หนึ่งพัน พอแล้วไม่จำเป็นต้องมากกว่านี้ หนึ่งพัน ก็พอแล้วสำหรับการเป็นนักธุรกิจที่ตำแหน่งสูงสุดรายได้เดือนหนึ่งสามสิบล้านยี่สิบล้านก็ หนึ่งพัน คะแนนพอแค่นี้เองนะครับทำให้ได้ทุกอย่างเริ่มจากตัวท่าน เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับรักสินค้า S Nature จากหัวใจซื้อเพราะอยากใช้ แล้วก็ทำให้งานเล็กๆที่ต้องทำทุกคนเป็นเงื่อนไขของความสำเร็จคือการรักษายอดพันคะแนนมันผ่านพ้นไปได้อย่างง่ายดายถ้าท่านรักสินค้าและมีลูกค้าประจำ ยี่สิบ คนข้อนี้จะผ่านโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุดของทุกองค์กร การสปอนเซอร์ใหม่ทุกเดือนทุกเดือนเป็นเรื่องดีแต่ใหม่เข้ามาแล้วคนเก่าไม่ซื้อซ้ำ จบพังพินาศครับเพราะนั้นเงื่อนไขข้อสิบเอ็ดสำคัญที่สุดต้องทำให้ได้ก่อนข้ออื่นโดยการปลูกฝังนะครับความซื่อสัตย์กับอาชีพที่เราทำ ถ้าท่านศึกษา สินค้าอย่างชัดเจนท่านจะรักมันเหมือนที่เราทุกคนรักมันดีเหลือเกินมันดีจนเกินเงินที่เราจ่ายไปมันดีจนเราต้องใช้ทุกวันโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องพยายามบอกเราใช้เองเพราะเรารู้เลยว่ามันดี นี่นะครับต้องมีความรู้สึกแบบนี้เหมือน upline ระดับสูงทุกคนและถ่ายทอดความรู้สึกนี้ลงไปให้ได้เป็น Product Lover ใช้สินค้าด้วยความรักแล้วบอกต่อความรักความรู้สึกดีให้กับคนที่เรารักสักยี่สิบคนเก็บไว้เป็นลูกค้าประจำท่านก็จะอยู่รอดปลอดภัยสง่างามใน เอส เนเจอร์ อย่างแท้จริงนะครับ ข้อสุดท้าย สำคัญมาก <coughs> ท่าน อยากสำเร็จไหมครับถ้าอยากสำเร็จให้ปรวนาตัวกับตัวเองเลยว่าข้าพเจ้า ตัดสินใจสำเร็จ และพร้อมเข้าร่วมกิจกรรม สู่ความสำเร็จทุกอย่างที่ S Nature และทีม The Miracle จัดขึ้น โดยยึดหลัก รักการเรียนรู้ขยันอึดอดทนกัดไม่ปล่อยอีกนิดทำทันทีย้ำนะครับรักการเรียนรู้ขยันอึดอดทนกัดไม่ปล่อยอีกนิดทำทันที ทุกข้อเนี้ย กลั่นมาจากหัวใจความสำเร็จเงินล้านทุกคนเป็นประโยคที่ท่านเข้าใจอย่างง่ายลึกซึ้งนะครับ เข้าร่วมทุกกิจกรรม <coughs> เป็นนักเรียนที่ดี upline ให้ไปไหนไป upline ให้ทำอะไรทำไม่ต้องเอ๊ะทำไมต้องมีอะไรไหมไม่ต้องทำเลยครับ เข้าร่วมทุกความสำเร็จ แล้วท่านก็จะเป็นคนที่มีความรู้อย่างต่อเนื่อง สำเร็จชัดเจน จริงแท้แน่นอน ท่านเป็นกระดุมเม็ดแรก กัดให้ถูก กระดุมเม็ดต่อไป downline ท่านเลียนแบบท่านจะเลียนแบบแต่สิ่งที่ถูก ในไม่ช้าไม่นานท่านจะเป็นผู้สำเร็จมนุษย์เงินแสนเงินล้านอย่างเช่นพวกเราทุกคนครับ ทั้งสิบสองข้อนี้ เป็นเงื่อนไขวิธีการเลยนี่คือวิธีการเลยนะครับ สู่การก้าวสู่ความสำเร็จถ้าท่านทำครบสิบสองข้อ ด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความรู้สึกเต็มใจ ไม่ช้าไม่นานท่านจะมี skill มีทักษะอย่างมืออาชีพ ส่งผลให้ท่าน สำเร็จแบบมืออาชีพเห็นไหมฮะเราบอกแบไต๋แล้วครับ เคล็ดลับสิบสองข้อเงื่อนไขสู่ความสำเร็จระดับเงินล้านทำให้ได้ทำให้ครบทำทุกข้อ ปรึกษา upline ถ้ามีเรื่องท้อแท้ ให้ปรึกษา upline มีเรื่องตื่นเต้นดีใจโทรหา downline นะครับโทรหา upline ทุกวันคุณต้องเดินทางแบบโค้ชของคุณนะครับอย่าเดินคนเดียวโดดเดี่ยวเหงาหงอยสร้อยซึมและก็เลิกไปมีเพื่อนเดินทางตลอดเวลาครับทำให้ครบสิบสองข้อนะครับสิบสองข้อนี้จะส่งผลให้คนมีความสุขครบทั้งสิบสองเดือนมีเงินครบทั้งสิบสองเดือนมีอิสรภาพทั้งสิบสองเดือนทุกๆปีตลอดไปถ้าพวกเราทำได้วิธีการนี้ ส่งผลให้พวกเรามนุษย์เงินล้านทุกคนทำได้ทุกคนท่านก็ไม่มีเหตุผลที่ทำไม่ได้ถ้าทำแบบนี้นี่คือกุญแจประตู สู่ความสำเร็จแบบยั่งยืน ยาวนานในเอสเซเจอร์อย่างแท้จริงครับสวัสดีครับ